อ่ะ นี่เป็นเงินเดือนของเธอ เซ็นชื่อ
ค่ะ
คนต่อไป
สวัสดีค่ะผู้จัดการเฮล่า
นี่เธอชื่อมะนาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอรู้ไหมว่าเธอได้เงินเดือนเท่าไหร่
รู้ค่ะ
รู้ก็ดี งั้นฉันขอเช็คดูก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
เดือนที่แล้วเธอเข้างานสาย5 วัน หัก 2,000 บาท แล้วเธอก็เลิกงานก่อนเวลางานอีก6 วัน หัก 3,000 บาท
ผู้จัดการเฮล่าคะทำไมคุณถึงหักเงินเดือนฉันเยอะขนาดนี้คะ
เยอะงั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าเธอไม่มาทำงานสาย แล้วก็เลิกงานก่อนเวลางาน ฉันจะหักเงินเดือนของเธอได้ยังไงล่ะ อืม ใช่สิ มีครั้งหนึ่งสินค้าที่เธอขายโดนตีกลับ งั้นฉันหักเพิ่มอีก 5,000 บาท
ผู้จัดการเฮล่าคะคุณหักเงินเดือนของฉันเยอะขนาดนี้แล้วเดือนนี้ฉันจะใช้ชีวิตยังไงล่ะคะ
ถึงแม้ว่าฉันจะหักเงินเดือนของเธอไป เธอก็ยังเหลือเงินเดือนอีกตั้ง 15,000 บาทนะ อ่ะ เซ็นชื่อ
แล้วเงินค่าโอทีของฉันล่ะคะ
บริษัทของเราเรื่องทำโอทีเนี่ยมันก็เป็นความสมัครใจของพนักงาน เอานะต่อให้เธอไม่ได้ค่าโอทีเธอก็ยังเหลือเงินเดือนอีกตั้งเยอะแยะนี่ รีบเซ็นชื่อได้แล้ว
คอยดูนะฉันจะฟ้องเจ้านาย
ฟ้องไปเลยจ้า อยากจะฟ้องใครก็เชิญฟ้องไปได้เลย
เชิญครับ
เจ้านายคะ นี่เป็นรายการสินค้าของเดือนนี้ที่เราได้ส่งออกไปแล้ว เจ้านายลองเช็คดูก่อนนะคะ
ยอดทั้งหมดเนี่ยคุณได้เช็คดูอย่างละเอียดแล้วใช่ไหม
ฉันเช็คเรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นก็ดีครับ ใช่สิ คุณมาได้ถูกเวลาพอดีเลย งั้นเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินเดือนเดือนที่แล้วให้คุณก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
เฮล่าคุณพอจะทราบไหมว่าเงินเดือนของคุณบวกค่าคอมแล้วเนี่ยคุณได้เงินเดือนอยู่เท่าไหร่
อืม น่าจะประมาณ50,000กว่าบาทมั้งคะ
ไม่ถึงหรอกครับเงินเดือนของคุณ30,000กว่าบาทต่างหาก ทำไมเหรอครับ คุณรู้สึกไม่พอใจเหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะ
งั้นก็ดีครับ ถ้างั้นผมขอลองเช็คดูอย่างละเอียดก่อนแล้วกันนะ ผู้จัดการเฮล่า เดือนที่แล้วคุณมาสายไป8 วัน หัก 4,000 บาท แล้วคุณก็ขอเลิกงานก่อนเวลา6 วัน เอ๊ะ คุณไปไหนล่ะครับ
พอดีว่า ฉันต้องไปทำธุระนิดหน่อยนะคะ คือ ฉันนัดคู่เดทไว้ค่ะ
ขอเลิกงานก่อนเวลาเพื่อไปเจอคู่เดทงั้นเหรอ เฮล่า ต่อไปเนี่ยคุณต้องระวังเรื่องมาสายแล้วก็เรื่องขอเลิกงานก่อนเวลา คุณเป็นถึงผู้จัดการเนี่ยคุณทำแบบนี้มันจะดูไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของบริษัทเอา ครั้งนี้เนี่ยผมจะหักคุณ 3,000 บาทแล้วกันนะ
เจ้านายคะ คือว่าฉัน
ใช่สิ ผมรู้สึกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณส่งสินค้าของเราผิดทำให้สินค้าของเราเนี่ยได้รับความเสียหาย คุณคิดว่าผมจะหักเงินเดือนของคุณเท่าไหร่ดีนะถึงจะเหมาะสม
เจ้านายคะ เจ้านายหักเงินเดือนของฉันขนาดนี้ ฉันว่าเงินเดือนของฉันทั้งหมดก็คงโดนเจ้านายหักไปหมดแล้ว แล้วแบบนี้เดือนนี้ฉันจะใช้ชีวิตยังไงล่ะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่มาสาย ไม่ขอเลิกงานก่อนเวลา และทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วผมจะหักเงินเดือนของคุณได้ยังไงล่ะครับ ถ้างั้นผมจะหักเงินเดือนของคุณ 10,000 บาทแล้วกัน นี่ครับ เงินเดือนของคุณ รับไปซะ
เจ้านายคะ เจ้านายทำแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ ฉันยังมีภาระอีกตั้งเยอะ ฉันยังมีพ่อแม่ มีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดู แล้วถ้าเจ้านายหักเงินเดือนของฉันเยอะขนาดนี้เนี่ย ฉันจะใช้ชีวิตยังไงล่ะคะ
หมายความว่าไงก็เหรอ คุณบอกว่าคุณมีภาระแล้วพนักงานคนอื่นเนี่ยเขาไม่มีภาระหรือไง ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมไม่ไปเห็นด้วยตาของผมเอง ผมก็คงไม่รู้หรอกว่าพนักงานของผมเนี่ยก็โดนแบบนี้เหมือนกัน เฮล่า คุณรู้ไหม พนักงานขายของเราหลายคน ทำไมบางครั้งเขาถึงต้องมาสาย หรือไม่เขาก็ขอเลิกงานก่อนเวลา ก็เพราะว่าลูกค้าของเราหลายเจ้าเนี่ย บางคนเขาก็มีเวลาว่างแค่ช่วงเย็น หรือไม่ก็ช่วงเช้า ที่พนักงานของเราต้องทำแบบนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะได้ไปคุยงานกับลูกค้าไง ตอนนี้คุณเข้าใจยัง
เจ้านายคะ ฉันยอมรับผิดแล้วค่ะ
ยอมรับผิดงั้นเหรอ ไหนคุณลองบอกผมมาตามตรงสิ ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย คุณเคยทำมันมากี่ครั้งแล้ว
3 ครั้งค่ะ
3 ครั้ง เฮล่า ผมขอบอกคุณไว้เลยนะ คุณอย่าคิดว่าพนักงานที่มีตำแหน่งที่ต่ำกว่าคุณ แล้วคุณจะรังแกพวกเขายังไงก็ได้ พวกเขาก็มีเลือดเนื้อ มีครอบครัวเหมือนกัน กว่าพวกเขาจะได้เงินมาแต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ครั้งนี้ ผมจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้าย คุณรีบเอาเงินของพนักงานที่คุณหักเขามา รีบเอาไปคืนเขาซะ
ค่ะ ฉันจะรีบเอาไปคืนพวกเขาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน มาเอาเงินเดือนของคุณไปด้วย ถ้าเกิดว่ายังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ผมจะดำเนินคดีกับคุณให้ถึงที่สุด
ค่ะ